ลองคิดตามผมดู
ครับ
ถ้าผมเอาคนไทย66ล้านคนวันนี้ต่อแถวเรียงกัน คนที่มีรายได้น้อยที่สุดอยู่นี่ คนที่มีรายได้มากที่สุดอยู่นี่66ล้านคน เรียงกันแบบนี้ คนที่ยืนอยู่ตรงกลางแถวที่ด้านซ้ายของเขามี33ล้านคนที่ยากจนกว่าเขา ที่ด้านขวาของเขามีอีก33ล้านคนที่รวยกว่าเขา คนที่ยืนตรงกลางแถวเลยเนี่ย คุณคิดว่ารายได้เท่าไหร่ต่อเดือน
15,000
7,000 7,000
นี่ตรงกลางประเทศแล้วเหรอครับ
นี่สตัดใช่ข้อมูลใช่ถ้านับเป็นครัวเรือนก็ประมาณคูณ2กว่าๆเข้าไป 7,000 คูณ 20,000 กว่าๆก็ครัวเรือนละประมาณ 30,000
โหแล้วนี่ไอ้โอดสุดอีกฝั่งนี้
ไอ้ 1% ท้ายสุดท้าย1,000 กว่าบาท
อืม โอ้โห
มันเหลื่อมล้ำขนาดนี้ความเหลื่อมล้ำนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ความเหลื่อมล้ำคืออะไร ความเหลื่อมล้ำคือ การกระจายดอกผลของการพัฒนา ว่าดอกผลของการพัฒนาประเทศมันไม่ได้กระจายอย่างเท่าเทียมแต่มันตกไปอยู่ในมือ กลุ่มทุนไม่กี่คนผมยกตัวอย่าง2กรณีพอ
ครับ
3กรณีอะ และทำไมเป็นเหตุผลว่าทำไมพรรคก้าวไกลตั้งแต่สักพักสมัยอนาคตใหม่เดิมต้องต่อสู้เรื่องทุนผูกขาด ค่าไฟแพงไหม
มากครับ
เพิ่มขึ้นเท่าตัว ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่าไฟแพงขึ้น คำถามคือทำไมไฟแพงขึ้นวันนี้ประเทศไทยมีกำลังการผลิตไฟฟ้าล้นตลาดกำลังการผลิตที่เหมาะสมควรจะอยู่ประมาณ115 120แต่วันนี้เรามีถึง 160% คำถามคือทำไมเทียบกับสินค้าเกษตร
อืม
ถ้าเราผลิตลำไยได้ล้นตลาดราคาลำไยเป็นยังไงครับ
ก็
ราคาลำไยก็ตกลงถูกไหมครับ
ครับ
ทำไมเราผลิตไฟได้ล้นตลาด
อืมดันแพงขึ้น
ราคาไฟแพงขึ้น
อืม
คำตอบง่ายๆก็คือ เรา ปฏิบัติกับคนรวยแบบหนึ่ง และเราปฏิบัติกับคนจนอีกแบบหนึ่ง เรา ปล่อยให้ มีนโยบายที่เอื้อให้กับกลุ่มทุนพลังงานเยอะแยะไปหมดจนวันนี้กลุ่มทุนพลังงานที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์รวยขึ้นความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นเป็นแสนแสนล้าน 3-4 บริษัทภายใน10 ปีที่ผ่านมาโดยไม่ต้องมีอินโนเวชันอะไรเลย
อืม
ในโลกทุนนิยมเราไม่ได้ปฏิเสธคนรวย
อืม
แต่คุณต้องรวยจากอินโนเวชัน ที่จะทำให้คนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่ประเทศไทยคนรวยในประเทศนี้ไม่ได้รวยจากอินโนเวชัน
อืม
แต่รวยจากการผูกขาดค่าไฟเป็นตัวอย่างที่ชัด
ครับ
ว่าถ้าจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ ต้องแก้ปัญหานโยบายที่เอื้อให้กับกลุ่มทุนพลังงานเหล่านี้ กำไรของเขาคือค่าไฟของเรากำไรของเขาคือเงินเดือนของเรา รวยเป็นแสนล้านโดยไม่มีอินโนเวชันประเทศอื่นที่พัฒนาแล้วเขาไม่อนุญาตหรอกครับ ผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่ง
ครับ
จำได้ไหมครับเมื่อปีกว่าที่แล้ว การควบรวมกันระหว่าง True กับ DTAC
อืมครับ
วันนั้นพรรคก้าวไกลและตัวผมเองออกมาต่อต้านออกมาคัดค้านเรื่องนี้อย่างหนัก ไม่มีประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศไหน ยอมให้มีการ ควบรวม ในกิจการโทรคมนาคมจาก3เจ้าเหลือ2เจ้าไม่มีใครเขายอม
อืม
ในประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหมดเพื่อทำรงไว้ซึ่งการแข่งขัน
อืม
นึกออกไหมฮะ
ครับ
ประเทศไทยยอม ให้ merge กันค่าเน็ตแพงไหมวันนี้สำหรับประชาชนทั่วไป
อืม อืม
แล้วถ้าการแข่งขันมันน้อยลงแล้วถ้าค่าเน็ตแพงขึ้นเกิดอะไร ความรู้ทุกอย่าง อยู่ในอินเทอร์เน็ตหมดนอกจากความรู้แล้วโอกาสทางธุรกิจ
อยู่ใน อืม
คนรุ่นใหม่ที่ไม่มีทุน อยากจะเปิดธุรกิจตัวเองเดี๋ยวนี้ไปเช่าตึกแถวตกแต่งร้านเปิดหน้าร้านหรือเปล่าครับ ไม่ใช่หน้าร้านของเขาอยู่ใน Instagram หน้าร้านของเขาอยู่ใน LINE วันนี้ migrate ไป TikTok แล้วด้วยซ้ำ
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่
ลองคิดดูสิถ้าค่าเน็ตแพงขึ้นเกิดอะไร คนเข้าไม่ถึงความรู้คนมีตังเข้าถึงความรู้ คนไม่มีตังเข้าไม่ถึงความรู้คนมีตังเข้าถึงโอกาส ออนไลน์
อืม
คนไม่มีตังเข้าไม่ถึงโอกาสออนไลน์ นี่คือเหตุผลที่ต้องออกมาปกป้อง ว่าโทรคมนาคม ผูกขาดจาก3เจ้าเหลือ2เจ้าไม่ได้ ผมยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างสุดท้าย เหล้า นะครับ เหล้าเนี่ยถูกผูกขาดมาตั้งแต่2527 2528ผูกขาดมา40ปีจนทำให้ตระกูลเจ้าของกิจการนี้รวยเป็นแสนล้านซึ่งตามประเพณีตามวัฒนธรรมตามภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มี ที่ไหนก็มีภูมิปัญญาในการผลิตเหล้าขาวผลิตสาโทผลิตข้าวหมากของตัวเอง แต่คนเหล่านี้ผลิตแล้วเป็นไงครับ โดนจับใช่ไหมครับคนรุ่นใหม่อยากจะทำคราฟต์เบียร์ของตัวเองโดนจับใช่ไหมครับ
อืม
ตลาดเหล้า200,000 ล้านตลาดเบียร์อีก200,000 ล้านเหล้าผูกขาดด้วยเจ้าหนึ่งมา40ปีเบียร์ผูกขาดได้อีกเจ้าหนึ่งมาอีกหลายสิบปี ตลาด400,000 ล้านถูกปิดไว้ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมตอนที่ผมตั้งอนาคตใหม่ จึงตั้งใจทำเรื่องนี้คือหยุดการผูกขาดในระบบเศรษฐกิจเพื่อเปิดโอกาสให้คนตัวเล็กตัวน้อยได้มีช่องทางทำมาหากิน และเราก็เสนอเข้าไปพรบสุราก้าวหน้า ซึ่งร่างกฎหมายฉบับนี้จะยกเลิกการผูกขาดในการผลิตเหล้าและเบียร์ เพื่อให้คนตัวเล็กตัวน้อยได้เอาภูมิปัญญาท้องถิ่นได้เอาความรู้ของเขาได้เอาพืชผลการเกษตรมาแปรรูป แล้วก็นำเสนอให้กับประชาชนผมคิดว่าเวลาพูดถึงความเหลื่อมล้ำ เราต้องเข้าใจว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่เป็นเรื่องบาปบุญคุณโทษ
อืม
ไม่ใช่เป็นเพราะชาติที่แล้วคุณทำบุญมาไม่พอไม่ใช่ มันเป็นเพราะการจัดสรรทรัพยากรในประเทศนี้เป็นไปอย่างไม่เป็นธรรม
งั้นขออนุญาตถามต่อเนื่องครับว่า มันเริ่มต้นได้ยังไง ตอนเริ่มเนี่ยมันมาเป็นทุนผูกขาดแบบนี้ได้ยังไง
ก็มี30แบบหนึ่งอย่างกรณีของเหล้าเนี่ยชัดเจน ปิดกั้นไม่ให้เกิดผู้ประกอบการรายใหม่
อืม
เนาะกรณีอื่นๆนะครับก็เป็นการสัมปทานกับรัฐ
อืม
นะครับโดยที่ผมยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้อันนี้ก็น่าเกลียดไม่แพ้กัน สัมปทานดิวตี้ฟรีถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไงนี่ไงสัมปทานดิวตี้ฟรี
อืม
ไม่มีสนามบินนานาชาติ ที่ไหน
อืม
ให้สัมปทานพื้นที่เชิงพาณิชย์ในสนามบินกับบริษัทเดียว
อืมใช่จริง
เขาแบ่งออกเป็นหลายล็อก และให้ประมูลกัน ประเทศไทยให้กับบริษัทเดียวครับ
อืม
และทำให้บริษัทนี้รวยเป็นแสนล้านในช่วง40 ปีดิวตี้ฟรีในสนามบินพื้นที่เชิงพาณิชย์ มี innovation อะไรไหมครับ ไม่มี แต่กลับร่ำรวยได้เป็นแสนล้าน
ผมถึงสงสัยว่า เขาเริ่มต้นมาได้ยังไงคือเขาต้องไปให้เงิน
ผมยกตัวอย่าง
นักการเมืองก่อนหรือยังไงฮะ
ยกตัวอย่าง
ครับ
พื้นที่ดิวตี้ฟรีพื้นที่พาณิชย์ในสนามบิน
ครับ
ก็บริษัทที่ ได้ดิวตี้ฟรีที่ได้ต่อเนี่ย ก็เพิ่งได้ต่อในช่วงคาบเกี่ยวในช่วงคุณประยุทธ์1ต่อคุณประยุทธ์2เนี่ย คุณประยุทธ์ก็ไปออกนโยบายอะไรต่างๆมากมายที่ทำให้มันประมูลเจ้าเดียวได้
อืม
และประมูลเสร็จบริษัทนี้ก็เป็นผู้บริจาคเงิน ให้กับพรรคพลังประชารัฐ
อืม